สวัสดีครับ ผมนิดคำเจริญครับ มื้อนี้ สี่สิบเจ็ด ตัวแรกนะครับนี่
ฟังรถเด่นครับ
ครับ ถึงเวลาถึงถึงถึงเวลาเปลี่ยนซีลนะครับนี่เปลี่ยนซีลยังก่อนเนี่ย ซีลล้อเลยเนาะ
สิ้นดุมรอ
เปลี่ยนซีลดุมล้อครับนี่เปลี่ยนเองครับผม ครับเองซ่อมเองครับ
ครั้งแรก
อันนี้หัวเทื่อแรกกันวะครับนี่ หัวเทื่อแรกเนาะ รถ แปดปีจะเขาเก้าปีครับนี่ ผู้ใดว่าบ่ทนครับนี่คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP ครับผม ซีลดุมล้อนี่นะครับหัวตัวหัวเทื่อแรกครับนี่ นี่นะครับเปลี่ยนเองมาเบิ่งขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเด้อ ว่าสิเปลี่ยนยากบ่ครับผม
มันยึดเป็นว่านะ
ว่าสิเฮ็ดเป็นบ่ครับเพราะว่ามันหัวตัวหัวเทื่อแรกนะครับนี่ นี่ครับซีลล้อ นี่
ว่ามันมันไหวนะปอดอะไร
โอ้ยบ่น้อยเลยล้อมันนี่นะครับนี่ นี่นะครับมันซึมออกมานี่ซึมภายในแห้งแล้วครับนี่เพิ่นสิเปลี่ยนเลยครับ รถบ่ได้มุนบ่ได้เพแล้วครับนี่ แค่ มันก็ตามอายุการใช้งานแหละครับ ก็สิเข้าเก้าปีแล้ว เอามาเบิ่งตอนม้างนะครับเด้อ
กินไปก่อน
เอานี่แหละครับผมหลังจากที่ รื้อลอกแล้วนี่ครับ เปล่งน้ำมันออกนะครับเด้อพี่น้องทานน้ำมันไหลออกหมดเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันไหมครับผม ว่าจะรื้อแบบใด
เป็น
มาวันนี้พี่น้อง ต่อกันยาวๆเลยครับเฮา นี่เบอร์สิบสองแล้วครับนี่ให้เบอร์สิบสองออกครับผม เบิ่งคลิปนี้จบนี่เปลี่ยนเป็นเลยพี่น้อง <laughs> มันจะเป็นต้องเอื้อนสร้าง <laughs>
เอิ้นได้ย่ำพาเครื่อง
เออเอื้อนต้องย่ำพาเครื่องครับผม ถึงเลยบ่เลยนี่
ว้าขอจังหน่อย
เอา ขอให้อากาศออกจังหน่อย เดี๋ยวถอยก่อนพี่น้อง จวด
รุดรุดตุ่มเลย
มันหนักอยู่วะ
นั่นเอาละ
ฮะ เอางัดออกมานี่พี่น้อง มีอยู่ว่าโอลิง
นี่ฮะ
โอ้มีโอลิงอยู่นี่ก็ของมันบ่ได้ท่ากาวละแหม มีเอาลิงอยู่ปลายๆมันนิดนึงเนาะ แต่ว่าขันท่าก็บ่หัวง่ายเด้เสียเฮาบ่ อีหลี นี่แหละครับผมหน้าตาประมาณนี้แหละครับผม
นี่นี่ยังกับครูอ่ะ
ฮะ ห่วยคือว่าซั่น ฮะ ยังถ่ายคลิปอย่างดี ครับเด้อเงาๆครับผมโอ้เพิ่นมีวิธีของเพิ่นนะครับเพิ่นเป็นช่างนะครับ ขับเองซ่อมเองครับผม โอ้ยมันออกง่ายๆนึงบ่ได้แท้ แหวนยังคือมีเครื่องเดียว
บอกนั่นดิ
ปิดล็อกปิดล็อกโอ้
ง่ายบ่
ง่ายอีหลีครับผม มันบ่คือของอัน ยันมาครับบ่ได้แท้ ของยันมานี่ได้กึ่งออกแล้วครับนี่
นี่เดี๋ยวสิ้นเลย
เอ้ย ก็ของแม่นเพิ่นเปลี่ยนเองได้แล้วไหมครับก็ของแม่นสร้างอยู่นำบ้านนอกเฮาคันรถยันมานี่บ่ค่อยอยากซ่อมให้เด้ครับผม คันคูโบต้ากับฟอร์ดนี่ ไวปานหยัง
นี่เห็นบ่กันตอก เห็นบ่หูมันตอก
แม่นนี่นะครับอย่าไปตอกนะครับเด้อ
นี่ขี้ต้มเขาเนี่ยล้างดูๆอย่าขี้ข้าน
ครับ นี่นะครับเป็นว่าล้างดูๆครับผมนี่แหละสาเหตุที่มันหัวบ่นี่ครับนี่
อืม
นี่นะครับขี้ตมเขามาอันนี่แหละครับพี่น้องนี่เขามาอันแล้วก็ค่อยซึมเข้ามาหาซีลครับผม
หน้าน้ำไม่ไปลงทำอะไรราคา
งั้นบ่ได้ราคาอย่าไปลง <laughs> โอ้ย
ออกนี่ออกไปเลย
เคาะคุ้มเคาะปอกมันออกกันแล้ว
นี่ปอก
ปอกสิ้นบ่
อืม
โอ้นี่แหละ เสียแต่ปอกสิ้นนี่แหละออกยากพี่น้อง สิ้นเอาออกง่ายอยู่นี่แต่ว่าปอกมันนี่แล้ว กับต้องใส่ของศูนย์นะครับเด้อ อย่าใส่ของเทียม โอ้แสดง มันหมุนเอาวะเนี่ยไม่เกี่ยวปะ
มาแล้วติดต่อแล้วเนี่ย
โอ้เนี่ยพี่น้อง
ดอกมันหยับนะ ยับบ่ นี่ตอกออกบ่
เอา หาวิธีเอาออกพี่น้อง
ด่วนแล้วบ่ได้เปลี่ยนเรื่องแล้ว
เอาพี่น้อง มาเบิ่งกันอีกนะครับนี่ ปอกซีลนี่ครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ง่ายก็กินกล้วยอีกครับพี่น้อง
ครับนี่เรียบร้อยครับผม
ขี้เดียนของเขานะ
ครับพูดนะขี้ดินพี่น้อง <coughs> นี่แหละครับ ปัญหามันก็นี่แหละพี่น้อง มันเอาแต่ตัวนี้ละออกยาก สร้างเป็นว่าประเภทเปลี่ยน สิ้นดุมล้อนะครับนี่ มันเอาแต่ มันเอาแต่ตัวนี้ออกยากได้พี่น้อง คันเอาตัวนี้ออกได้ก็ซ้ำได้แหละครับ ตัวนี้มันออกง่ายๆนึงนี่สิ้นอยู่นี่ อ้าวพี่น้องขั้นตอนต่อไป ล้างทำความสะอาดครับผม เม็ดทรายเต็มเลยครับ นี่เลยครับรถ รถรถหน้าถ้ำบ่เขาเอิ้น รถหน้าถ้ำก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับนี่ บ่ข้อตั้งก็ สิ้นดุมล้อนี่นะครับ อืมนี่นะครับขั้นตอนต่อไปล้างทำความสะอาดแล้วก็กระดาษทรายนะครับเด้อ ถูจังหน่อยครับผม เพราะว่า มันสิเป็นตามด กับปอกเนาะ
อืม
แม่นบ่ เพราะว่าปอกเฮานี่แม่ครับนี่ นี่ครับ ปอกเฮาซุมนี้นะครับนี่มันอยู่ทานี่นะครับนี่ ขี้ดินทรายเข้าไปอั้นแล้วมันขี้สนิมมันสิกินครับผม ใส่กระดาษทรายถูจังหน่อยครับ คันบ่ใส่ถูก็อยู่บ่ได้โดนแม่นบ่
อืม
สร้างมันว่าคันบ่บ่ถูนี่สิอยู่บ่ได้โดนครับผม เบอร์ใดนี่กระดาษทราย ใส่เบอร์ใดนี่
นี่เลย ขั้น ละเอียดใช่ละเอียด
อืมกระดาษทรายเบอร์พันนะครับเด้อ ถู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 จังหน่อยครับ ถูให้พวกตามดตาแมงมัน เสมอกันจังหน่อยครับผม อยู่บ้านนี้ คลิปนี้ก็ยาวๆเลยครับเด้อ คันผู้ใดเบิ่งจบนี่ก็เฮ็ดเป็นเลยครับอันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่เลยครับเด้อผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็ บ่ว่ากันครับผมก็ อันนี้ก็มา แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้นะครับ ให้ คนขับใหม่นะครับผมมือใหม่ บางเที่ยเราโทรไปหาช่างศูนย์นะครับบางเที่ยก็ช่างศูนย์ก็บ่ว่างครับผม หาลางเที่ยก็แพงครับ มาเปลี่ยน คันช่างศูนย์ออกมาก็ต้องเตรียมเงินไว้เลยครับนี่อย่างน้อยค่าเดินทางก็ต้องเป็นพันแหล้วครับนี่ เอาเลยครับพี่น้องถูถูถูแบบนี้แหละครับผม มาบัดนี้พี่น้อง บัดนี้ก็ เอาซีลออกแล้วครับบัดนี้ตัวนี้ ซีลตัวนี้ก็บ่เอาง่ายกว่านี้แล้วครับนี่
กิน ต่อ เปียกมั่ว
นี่นะครับเรียบร้อยครับผม ซีลตัวนี้ออกง่ายๆครับผม บ่ได้ยากมากมายครับผม ก็ล้างทำความสะอาดคือเก่าแล้วครับผม
อืมสำคัญเพิ่น
นี่นะครับเป็นว่าข้อสำคัญว่าซั่น อะหยะอยู่พี่น้องใส่ เอานี่นะครับตอนต่อไปบัดนี้ครับผม ตอกปอกซีลลงก่อนครับนี่ เอาหลังจากที่ใส่ปอกแล้วพี่น้อง ก็ตอกอยู่สักพักหนึงกันแหละครับผม เครื่องมือบ่มีหลายนะครับไปกันอยู่นอกทง นะครับ นี่แหละครับ ชุบกราบครับผม ตอกปอกมันเข้าก่อนนะครับเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ลูกปืนครับผม เอาเงาๆเลยครับเด้อคลิปนี้ ใส่เป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับผม มือใหม่คู่บุตะ แต่ว่าอันอื่นก็คล้ายๆกันนะครับยันมาก็คล้ายๆกัน แต่ว่ายันมาเสียวออกยากกว่านี้อยู่ครับ
อืม อยู่ได้สิ
ใส่ลูกปืนครับนี่ โอ้มีตัวน้อยตัวใหญ่บ่
อืม
นี่แล้วบ่นี่มองเสียวลูกปืนเขานี่แล้ว มันมีน้ำเคาะ ทรงคือเก่าแหละ เอาสกัดเอาสลักคือเก่าแหละทรง เอาเขาแล้ว นี่นะครับผม เอาเรียบร้อยครับผม อยู่ อยู่สั่งมัง
ใช่อยู่ว่าเนาะล็อก
เฮ้ย
ตัวนี้ครับสำคัญ
อ่านี่ครับนี่สร้างขึ้นมาตัวนี้สำคัญครับผม ขันว่าใส่จะเกิดยังขึ้นก่อนนี่
รอแล่นบอก
รอแลนออกว่าฉันครับผม พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนี่ก็ นี่แหละครับ ความหมายของเพื่อนนะครับนี่ ล็อกไว้ครับพี่น้อง นี่ครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ครับมันมีบาร์อย่างครับผมเห็นไหมครับ
มีน้ำตอก เชียงเมืองบ่ไม่พร้อม
ธรรมดาละอีนกทงเนาะ โอ้มันเขาล็อกเล่นวะนี่ริมนี่
อืม
อืม นี่นะครับผม เอาเงาๆนะครับเด้อสำหรับมือใหม่นะครับ ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับผม แชร์ประสบการณ์ นะครับ ว่าผู้นี้เฮ็ดแบบนี้ผู้นี้เฮ็ดแบบนี้นะครับผมเฮ็ดไปหลายๆอย่างครับผม แต่ละสร้างก็เฮ็ดบ่คือกันครับ อันนี้ก็ขับน้ำ นะครับนี่ครับน้ำซ่อมไปน้ำครับผมเพราะว่าเป็นสร้างในตัวผมเลยครับ ยากอยู่บ่ นี่นะครับผมตามด้วยเฟือง
ไม่ขอ
หืม หัวมันบ่ถึงทาง ฮะ โอ้ย โอ้ย ตายเลยว่ะนี่ ปฏิลงลงกลับเลยนี่นะ วานกลับ ดักหนูเว้ย เขาว่ามันตัวใส่ผิดทางเนี่ยเมื่อกี้นี่ ครับ
ตายแล้วทับมือเจ้าของ
เอาแล้วก็ ลูกปืนครับมานี่
กินรถกัน
เอามาเบิ่งตอนประกอบเด้อครับเด้อ อ่าลูกลูกปืน ใส่ลูกปืนครับผม ใส่ลูกปืนตัวในเข้าไป ลูกปืนตัวในกับตัวนอกคนละเบอร์นะครับเด้อ ตัวยกยังไงบ่นี่ ฮะย่ำใส่ไหม มันหลุดง่ายอยู่วะ มันหลุดง่ายปานใดนะ ถึกแล้ว อยู่อยู่อยู่ ห้องซุปเข้าไปเลยบ่ห้องบ่ได้ไล่เฟื่องไล่หยังมาเลยบ่ คือซุปเข้าไปเลยเห็นบ่
มาได้ละ
อืมเอาพี่น้องมาเบิ่งตอนซุปบาดนี้ จับดีๆเด้อครับเด้อคัน ผู้ใดเฮ็ดใหม่ๆครับผม มันหลุดทับตีนเด้ นะครับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่เข้าหูบ่เข้าหู มันเออ นั่นเด้ โอ้โหมันบีบเนียนเติบอยู่เด้อ ค่ายังวะ ค่ายังวะ ฮะ มันค่ายัง
ห้าน็อตนี่แล้ว
ต้องจับน็อตอีกอยู่เดี๋ยวนี้เข้าโรงงานสิสุกกลับเข้ารถ
เอาไป
เอา แก้ว
ไปไปใช้หลอดแน่นอน
<laughs> บอกดอก เอาเดี๋ยวจับน็อตกันได้อบ่เนี่ยครับเด้อ เอาขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับนี่ บีบน็อตเขาเลยครับ บีบเขากะ ประกอบล้อนะครับผม ใส่งานในตามปกติครับ
เอาวะ
เขาเขาเขาแล้ว นี่แหละครับ บ่มีหยังยากดอกพี่น้อง ผิดแต่ว่า <laughs> เราสิบ่อยากเฮ็ดนะครับ
นี่ก็บ่ได้เสียเงิน
ครับคันเราเฮ็ดเองก็บ่ได้เสียเงินครับ จ้างสร้างศูนย์มากครับโอ้พี่น้องเอ้ย ค่าเขาเจ้ามากอะตีไปแล้วครับเป็นพัน เพอเพอกะ ต้มไก่ลาบเป็ดอีกพี่น้อง เบียร์เราอีกครับว่า เปิดบักหลายอันนี้ก็ บึดเดียวครับผมนี่ใส่เวลาอยู่บ่โดนไปนะครับนี่นี่นะครับผมขั้นต่อไปก็เสร็จสิ้นแล้วครับนี่ใส่ล้อใส่ยางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นิดคำเจริญนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ